คู่ที่ 5 ของรายการ เมื่อเช้าที่ชั่งน้ำหนัก 118 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 167 ต่อ 165 นะครับ อายุ 17 ต่ออายุ 15 ครับ 40 ไฟต์ครับ ชนะ 30 แพ้ 9 เสมอ 1 Abdykarov นั้นเพิ่ง turn pro ได้ไฟต์เดียวนะครับ แล้วก็ชนะด้วยนะครับ แต่ต่อย muay thai สมัครเล่นนี่เยอะมากๆนะครับ
สเต็ปเท้าสเต็ปหมัดนี่ ต้องบอกว่าต้นๆนี่น่าห่วงนะซุปเปอร์บอล
แกเปิดตัวเมื่อกี้นี่แกกระโดดข้ามเชือกเลยนะ
นักชกจากคีร์กิสถานนี่สไตล์นี้ทุกคนครับ
สองยกนี่อันตราย
ถูกต้องครับ
คีร์กิสถาน คาซัคสถาน รัสเซีย อุซเบกิสถาน สไตล์นี้หมดเลย
สไตล์
สองยกอันตราย
สไตล์มวยสมัครเล่น สไตล์นี้ครับ
แต่พอ ยกขึ้นยก3ยก4นี่
คือเขาเร่งหมดไปเลยครับ คือการยืนระยะมันยังไม่ดี คือไม่ต้องวางแผนนะใส่เลย
ใส่เลย
ครับผม แต่ก็เรียนรู้การไหว้ครูมวยนะนี่ ถือว่าเรียนรู้ครับ <laughs> อยู่ที่ Lion MMA Club ครับ
มี ไลออน MMA Club นี่มี พลพิทักษ์เพชรอุดมชัยจอมสองกลับนะครับ
น่าจะยังอยู่นะ
เทรนเนอร์อยู่เทรนเนอร์อยู่แล้วก็มียอดสุสัน
ยอดสุสัน
ยอดสุสันนี่นักชก จากกระบี่ ดาวตู้ช่องเจ็ดสีในอดีตนะครับ
นี่ครับหัดมาดีครับ พระรามแผลงสอนครับ ชุบ <laughs> ขออีกทีนะ
เข้าไปใกล้ๆครับ
โอ้โหครับซามูไรเลยครับซามูไรครับ เอาละ แกดูมาเยอะแกดูมาเยอะ
นะครับ
ต้องบอกว่าดูได้ยกนี้ยกเดียวนะพี่อ้นพี่อ้นนะ
ได้ ยกนี้ยกเดียวนะครับ ยกต่อไปครับไปติดตามชมที่โน่นครับ ที่ช่อง YouTube Petchnumnoi Official นะครับ
เพชรหนุ่มน้อย Official ครับ นี่ครับแม่สเต็ปเท้าเห็นไหม
โอ้โหมาเหมือนอามานัสเลยครับ
สเต็ปเท้าอย่างนี้ทุกคนครับ
ค่ายเดียวกัน เมื่อเช้านี้มาชั่งน้ำหนักนี่มาด้วยกัน
<laughs>
มาสเต็ปเดียวกันเลยครับ ดูครับจังหวะต่อยหมัด 1-2 แล้วออกแข้ง ทรงเดียวกันเลยครับ ต้องบอกว่ามาจากสำนักเดียวกันเลยครับดูครับ
แล้วก็สไตล์นี้ถ้าต่อย kickboxing
โอ้โห
kickboxing นี้น่ากลัวนะพี่อ้นนะ
น่ากลัวน่ากลัวครับ
คือ muay thai เขาอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าทรง kickboxing พวกนี้จะน่ากลัว
เพราะเขาเข้าเร็วออกเร็วนะครับแล้วอาวุธเขาหลากหลาย และที่สำคัญเขาไม่ต้องมาพะวงศอกกับเข่าด้วย
ใช่ครับ
บรรเลงเพลงเตะกับหมัดอย่างเดียว ดูกับโยกสลับขยับ
เจอซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอลครับ
คู่นี้นี่ต้องบอกว่าซุปเปอร์บอลนั้นมาแทนนะครับ คือเมื่อเช้านี้ ลืมไปวิ่งออกไปวิ่ง
อ๋อ
แล้วคู่ต่อสู้ของ Abdykarov นี่ไม่ยอมลดน้ำหนัก โปรเตอร์ก็เลยต้องโทรไปบอกซุปเปอร์บอลให้มาเป็น มาต่อยแทนปล่อยน้ำหนักมาเลยครับ ปล่อยน้ำหนักมาก็ไม่ได้เปรียบทางคู่ต่อสู้นะ
<laughs> แม่ต้องระวังลูกแบบนี้ครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าต้นๆเราไม่พลาดซะก่อนนี่ครับ
โอ้โห
spinning back fist นี่ครับ
นี่ครับโอ้โห
มีส้นสูงกาดสูงสูงนี่
ซุปเปอร์บอลแกก็ทำการบ้านมาดีเหมือนกันครับ เมื่อเช้านี้บอกว่า2ยกนี่ ต้องระวังลูกมั่วเขาให้ดีครับ
ต้องเข้าเร็วออกเร็วครับโอ้โหแข้งขวา แต่ซุปเปอร์บอลนี่ยังใจเย็นเลยครับ พยายามจะสร้างจังหวะ
มาแล้วครับซ้ายหน้าโอ้โหเจอซ้ายหน้าเหมือนกันครับ Abdykarov เอาแล้วครับเจอศอกขวาของซุปเปอร์บอล
มาหมัดขวานี่ครับ แม่ ยังมีเสียวอยู่ครับยังมีเสียวอยู่ครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวเราไปชมต่อที่ช่อง
Patong Fight Night Patong Fight Night มวยไทย มวยไทย
เออ อืม
ดูกับความเข้าเร็วออกเร็วของแก และนี่ครับมี spinning back fist ด้วยครับโอ้โหเจอซ้ายหน้าเข้าไป พยายามจะทิ้งน้ำมันทั้งสองแล้วนี่ครับ มาแล้วครับ ลูกอย่างนี้นี่อันตรายครับ spinning back fist
ใช่ครับ อืม คิสแคม อืม จัดไปสองดอกครับ <laughs> สองจุ๊บ
ยกที่สองครับ ซุปเปอร์บอลนะครับกับ Abdykarov Abdykarov นั้นพยายามจะใช้ footwork นะครับ โยกขยับ
ซ้ายหน้าครับซุปเปอร์บอลครับ แม่แกมีทุกลูกเหมือนกันครับ Abdykarov
ซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอลเริ่มไม่ออกแล้วครับนี่ครับ พยายามจะ back kick เลยครับ เจอลูกเตะของซุปเปอร์บอลโอ้ย
โอ้ ย
มีศอกมีหมัด อันตรายเหมือนกันครับแต่วงในดูครับความฉลาดของซุปเปอร์บอล
แกก็ไม่ประมาทนะโอ้โดนหมัดครับแม่เป๋เหมือนกันครับ โอ้ย มาหลายลูกเหลือเกินครับ
ระวังบนโดนล่างระวังล่างโดนบนแล้วครับดูครับ แม่พยายามจะฟันศอกสวนครับซุปเปอร์บอล Abdykarov ทิ้งด้วยศอกซ้ายเจอศอกขวาสวนเอาสวนด้วยศอกขวาคืนเหมือนกัน
แม่ลูกแบบนี้ครับ เอาละครับติดแล้วครับ โชกเข้าไปครับนี่ ให้โชว์มานานครับโอ้โห
เอาละครับ เริ่มจับจุดได้ครับซุปเปอร์บอล อย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่า2ยกนี่ระวังลูกมั่วให้ดีครับ
โอ้โหครับ
อ้าวเริ่มถอดหัวแล้วครับ เอาล็อกได้เสียบด้วยซ้าย
มาแล้วครับของชอบของครอบครัวครับ หันไปมองทีมงานครับว่าแก้อย่างไร
พยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอ้โหโดนอีกแล้วครับ
โอ้
spinning back fist โดนจนหน้าผากบวมเลยครับ แต่เกาะได้เกาะติดคิดตังหรือเปล่ามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับ
มา ทีคุณผมไม่ว่าครับ ให้โชว์มานานครับ ให้โชว์มานานครับ
โอ้ จะหนีไปไหนหนีไปไหนโอ้โหกลายเป็นตั๊กแตนตำข้าวไปแล้วครับ
มาให้โชว์มานานครับคุณต้องมาดูว่าคุณแก้เข่าอย่างไรครับ โอ้แต่ว่าศอกยังน่ากลัวนะ
โอ้โห โอ้ตีตามเสียงเชียร์เลยครับดูครับตีตามเสียงเชียร์เลยครับโอ้ โห
แกก็บอกผมไม่รู้จะโต้ยังไงครับโดนกด คือยังไม่รู้วิธีแก้
แกนิสัยดีแกไม่เถียง
ไม่เถียงครับไหนไม่เถียงครับเอาไปเลย
โอ้โหดูครับนี่ครับนิสัยดีจริงครับไม่เถียงเลยครับวงใน ดูครับจังหวะทิ้งโอ้ยทิ้งด้วยหมัดขวานะครับ สะเทือนไปเลยครับเป๋ไปเลยครับแต่พอล็อกได้ปักด้วยศอกโอ้โหเจอศอกคืน แล้วนี่ครับ ลูก spinning back fist แล้วโอ้โหจับได้ โอ้โหเก็บแทงแบบ ตั๊กแตนตำข้าวเลยครับดูครับ
นี่คือที่มาของว่าเกาะติดคิดตังครับ
โอ้โห
เอาละครับต้องบอกว่าตอนนี้นี่ SUPERBALL AEKMUANGNON เห็นคู่ต่อสู้เป็นลูกชิ้นไปแล้วครับ
เสียบ
เสียบอย่างเดียวครับ
ยกที่ 3 ครับ ซุปเปอร์บอนขยับเข้ามายังประมาทไม่ได้เลยครับ
สเต็ปเท้าก็ยังดีนะพี่วันนะ
หัวคิ้วทางด้านซ้ายนี่ครับบวมปูดเลยครับซุปเปอร์บอน
อย่าคิดว่าเป็นของง่าย
โอ้โหนี่ครับจังหวะเตะพลาดอย่างนี้ครับอันตรายครับ มาแล้วครับ
แกกระโดดไปทางดื้อๆเหมือนกัน
ว่ากันต่อครับ บาทาลูกพักอ้าวคืนด้วยแข้งขวาแล้วล็อกในได้แล้ว ตี พยายามจะเข็นเลยครับ วงใน
วงนอกเอาไปครับแต่ในพี่ขอ
มาแล้วครับจับได้แล้ว ทำท่าจะก้นหนักเลยครับ
เดี๋ยวเหวี่ยงครับ นี่คือยังแก้เข่าไม่เป็น พยายามจะหันหลังครับ
พยายามจะเหวี่ยงพยายามจะหันหลังพยายามจะตั้งกำแพงคาแต่นี่ครับ พอโดนมากๆแล้ว มวยจาก โอ้โห นี่ครับมาทรงเดียวเลยครับมาแล้วครับ
คือแก้ลูกนี้ไม่ได้ยังแก้ลูกแบบ โอ้แต่หัวใจแกสู้มากดูครับสภาพไม่ไหวนะครับ
ยังบอกกรรมการว่าอยากสู้ต่อแต่กรรมการดูอาการแล้ว ดูจังหวะเสียบนะครับ นี่บาทาลูกพัก แกแขนเลยครับวางแข้งขวาแล้วตีเอาตีเอาครับ
By the way of knockout and the winner Red Corner SUPERBALL AEKMUANGNON.